สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะครับ กับชาวราศีสิงห์คู่แท้เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาอ่านและดูความหมายของไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่งนี่ไง มองเห็นคุณค่าของความรัก เป็นคนที่เห็นคุณค่าของความรักนะ ใบที่สองครับ เป็นคนปรับตัวเก่งและเข้าใจอารมณ์ แน่แค่หนึ่งกับสองนี่ก็ชนะแล้วนะ ทั้งเห็นคุณค่าปรับตัวเก่งเข้าใจอารมณ์ ใบที่สาม มองโลกในแง่ดีนะครับ เป็นคนมองโลกในแง่ดี และใบที่สี่ รู้จักอดทนและรอเวลา เป็นไงครับชาวราศีสิงห์ กับคู่แท้เป็นแบบไหน เป็นคนที่มองเห็นคุณค่าของความรัก ปรับตัวเก่งเข้าใจอารมณ์ มองโลกในแง่ดี รู้จักอดทนและรอเวลา เป็นคุณสมบัติของ เนื้อคู่แท้ที่ดีเลยนะครับ โอเคนะครับกับความหมายของไพ่ทาโร่ ของชาวราศีสิงห์ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ